Record ไปแล้วครับ ไอ้หนึ่งนาทีเรา record
มาครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็ ผมก็จะพามาชมครับ Mix X สามสิบสอง หรือหลายๆรุ่นครับว่าการฟังก์ชันการใช้งานยังไงครับผมฟังก์ชัน X สามสิบสอง ครับผมตีไว้ห้า Edit ครับสำหรับการใช้งาน Mix ตัวนี้ครับเพื่อสำหรับสายแห่ทุกคนนะครับผมครับเรามารู้ก่อนว่าฟังก์ชันหน้าจอ X สามสิบสอง มีอะไรบ้างครับผมครับ มาครับทีนี้เราไปดูหน้า mix กันว่าหน้าแรกที่เราเปิดมาจะเจออะไรก่อนครับนี่เปิดมาในโปรแกรมครับผมจะเจออย่างนี้ก่อนเลยครับผมครับ ตัวแรกครับที่เราควรรู้ครับนี่ตัวนี้คือสไลด์ครับผมนี่สไลด์ความดังครับนี่สไลด์ความดังครับผมเพิ่มนะครับผมสไลด์ความดังแต่ละช่อง ต่อมาครับตัวนี้ก็คือ balance ครับซ้ายขวาครับลำโพงซ้ายขวาแล้วก็สามารถขยับตัวนี้ เวลากลับมา balance ตรงกลางแล้วก็ double click เนี่ยมันก็มาตรงกลางแล้วสลับตรงนี้ครับ ต่อมาข้างบนครับเป็นจอแสดงผลครับผมครับตัวนี้ก็แสดงผลตั้งแต่ช่องหนึ่งถึงช่องแปดครับอย่างสมมติลูกค้าอยากใช้งานช่องหนึ่งถึงแปดครับก็สามารถกดตัวนี้ลงไปหนึ่งครั้งครับช่องหนึ่งถึงแปดขึ้นมาใช่ไหมครับผมครับตัวที่สองครับนี่ช่องเก้าถึงช่องสิบหกนี่ครับช่องเก้าถึงสิบหกก็มาแล้วครับข้างบนก็จะใช้งานประมาณนี้ก็มีครบฟังก์ชันครบทุกอย่างครับแต่ละช่องอยู่ตรงนี้ครับต่อมาครับผมอีกหนึ่งปุ่มที่ทุกคนสงสัยครับก็คือข้างล่างครับ mute ครับ mute คืออะไรครับ mute ก็คือการปิดเสียงนะครับผมการปิดเสียง สมมติว่าอันนี้ดังอยู่ครับนี่ครับ กดตัวนี้คือ mute นี่ครับคือหายแล้วครับผมไม่มีเสียงออกไปหา พี เอ ครับแล้วอีก mute หนึ่งนี่หลายคนก็สงสัยว่า mute อยู่นี่คืออะไรครับ mute อยู่นี่คือ mute group ครับ mute group แล้วค่อยมาเจาะรายละเอียดอีกหนึ่งจุดว่า mute group เขาทำยังไงบ้างใน edit ต่อไปครับผมครับ มาครับทีนี้หลังจากที่รู้หน้าจอจุดนี้ว่ามีอะไรบ้างแล้วครับผม การทำ อี คิว การทำความเกตแต่ละช่องครับ เราจะทำช่องไหนกดไปตรงนั้นนะครับนี่ครับกดตรงนี้ครับผมปึ๊บนี่ครับกดมาตรงนี้คือตัวนี้เราอยู่ในหน้าช่องหนึ่งครับเราทำ อี คิว ครับผม แต่ขั้นตอนแรกที่ผมทำครับผมครับ ผมต้องไปรู้ก่อนว่าช่องนี้มันคืออะไรครับผมครับ โดยการครับนี่ครับกดตัวนี้นะครับผมนี่กดตัวนี้หนึ่งครั้งครับ ทีนี้ในนี้ก็จะบอกหมดว่าเราจะช่องหนึ่งเป็นอะไรครับ สมมติผมว่าหนึ่งเป็นกระเดื่องนี่หนึ่งเป็นกระเดื่องผมก็เห็นไหมครับรูปเปลี่ยนเป็นกระเดื่องแล้วครับผมต้องการหนึ่งเป็นสีแดงครับนี่ก็สามารถเปลี่ยนสีแดงได้ ตรงนี้ก็สามารถ เปลี่ยนชื่อได้ครับผม ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าช่องหนึ่งคือกระเดื่องครับมามีกระเดื่องแล้วทำมีอะไรบ้างในตรงนี้ครับผมได้เสียงมาแล้วเปลี่ยนรูปแล้วรู้แล้วว่าช่องหนึ่งคือกระเดื่องครับผมครับ ขั้นตอนแรกในการปรับ mix ครับที่คนมองข้ามมากที่สุดครับผมคือ gain นะครับผม gain ตัวนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดครับ gain เบาน้ำหนักก็ไม่เต็ม gain แรงเสียงก็แตกครับผมต้องมาแบบพอดีครับอย่างอย่างคนนี้ครับ gain อยู่ประมาณลบยี่สิบครับผมจะเร่ง gain ขึ้นครับตัวนี้เป็น gain นะครับ gain ครับผมตัวนี้เป็น gain นะครับ เร่งขึ้นครับผมเร่งขึ้นพยายามดูที่ไฟนะครับนี่ครับปึ๊บปึ๊บนี่ครับ ให้อยู่ประมาณลบสิบครับประมาณนี้พอดีครับผมกำลัง gain ครับผม นี่ครับ gain คือหัวใจสำคัญในการ mix เสียงครับ เมื่อเราได้ gain แล้วครับผม ในช่องนี้เราก็สามารถเลือกสัญญาณไปออกไหนได้ก็ได้ครับผม อย่างตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเลือกสัญญาณไปออก อาร์ แอล นะครับนี่ครับ เรากดออกเนี่ยกดแดงออกก็คือไม่ผ่าน อาร์ แอล กดเข้าคือผ่าน อาร์ แอล ครับผมสัญญาณตัวนี้ ต่อมาครับผม mute group ครับที่เราไปงงกันหน้าแรกว่า mute group คืออะไรครับผมนี่ผมจะอธิบายให้ฟังตรงนี้ครับผมครับ สมมุติว่าผมจัดเป็นชุดกลองนะครับนี่ช่องหนึ่งเป็นกระเดื่องครับเอาหกช่องพอนะครับเปลี่ยนสีเอาสีด้วยกันทั้งหมดครับเพื่อความจำง่ายในการทำ sound ครับผมครับนี่ครับ ปุ๊บนี่ครับเปลี่ยนแล้วกระเดื่อง snare tom หนึ่งสองสาม hat แฉครบแล้วครับ ทีนี้ mute group อย่างที่ขอว่าครับนี่ mute หนึ่งครับแบ่งกรุ๊ปเป็นโซนชุดกลองทั้งหมดหนึ่ง อันนี้ก็หนึ่งครับ อันนี้ก็หนึ่ง อันนี้ก็หนึ่งอันนี้ก็หนึ่งอ่าครับตัวนี้ก็เราได้ชุดกลองทั้งหมด หกตัวเต็มเลยนะครับผมทีนี้เวลาเราใช้งานจริงครับผมใช้งานจริง สมมติว่าเราเช็คระบบตอนแรกมือกลองยังไม่มาเราก็สามารถ mute ชุดกลองไว้ได้ แล้วก็ไปสามารถทำมายืนได้ก่อนครับ พอชุดกลองมาปุ๊บเราก็สามารถปล่อย mute ตรงนี้ได้ครับนี่ชุดกลองจะปล่อยออกทั้งหมดเลยนะครับทางด้าน mute group ก็จะประมาณนี้ครับผมการใช้งานครับผมครับ ต่อมาครับ ดี ซี เอ นี่ครับ ดี ซี เอ คืออะไรครับผมหลายคนก็งง ดี ซี เอ ก็เหมือนกับกรุ๊ปครับผม ดี ซี เอ เหมือนกับกรุ๊ปแต่ ดี ซี เอ ครับคือการรวมสัญญาณครับสมมติว่าผมเอาหนึ่งทั้งหกเป็นเสียงกลองครับเอาเหมือนเดิมครับหนึ่งเอา ดี ซี เอ หนึ่งเป็นเสียงกลองหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเสียงกลองครับผมครับปุ๊บทีนี้มาปุ๊บตอนนี้เราให้สัญญาณชุดกลองครับไปที่ bus หนึ่งครับมาทีนี้เรามาดูกันว่า bus หนึ่งมันไปอยู่ตรงไหนครับผมอยู่ตรงนี้ครับ bus หนึ่งครับ กดมาปุ๊บกดมาตรงนี้ปุ๊บลูกค้าก็กดออกก่อนนะครับนี่กดออกไปเจอ bus หนึ่งก่อนนี่ครับ bus หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ bus หนึ่งอยู่ตรงนี้ทำไมถึงมี bus ในการทำ sound สมมติ bus หนึ่งเห็นไหมครับผมส่งกลองมาครับผมก็เปลี่ยนรูปเป็นรูปกลองครับเวลา mix หลายอย่างรวมกันครับเราไม่จำเป็นต้องมาอยู่หน้าตรงนี้ครับไม่ต้องจำเป็นต้องอยู่หน้าตรงนี้ เราอยู่ที่หน้านี้จบนะครับเวลาผม mix ครับสมมติว่า หนึ่งเป็นเสียงกลองผมก็ control เสียงกลองอันนี้ครับผม control เสียงกลองนี้อย่างเดียวต้องการชุดกลองแรงแล้วก็สามารถเร่งตรงนี้ขึ้นเลยก็สามารถออก พี เอ ได้เลยครับแต่เสียง ดี วี ดี ครับ จะอยู่ตรงที่เรา balance ทั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นโทนกระเดื่องโทน snare โทนโซโล่ครับเราต้อง mix ในนี้ได้ครับผมครับส่วนตรงนี้เป็นแค่สัญญาณออกไปหา พี เอ เฉยๆสำหรับสุดนี้ครับผมครับ mute group กับ ดี ที เอ ก็ผ่านไปแล้วครับต่อมาครับเรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างครับผม ตัวแรกครับกับ phase ครับนี่กับ phase กับ phase ก็คือกับ phase บวก phase ลบ สมมติสัญญาณดนตรีอาจจะมี phase ลบมาแล้วก็สามารถกลับ phase บวกได้ตรงนี้ลึกหน่อยครับไม่ต้องทำอะไรมันครับต่อมาครับไฟ สี่สิบแปด คนสงสัยว่าไฟ สี่สิบแปด คืออะไรครับ ไฟ สี่สิบแปด ก็คือไฟมาหาพวกตระกูลไมค์ครับพวกไมค์ Hab ไมค์ phantom พวกเนี้ยจะใช้พวกไฟ สี่สิบแปด ไปเลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับผมครับต่อมาครับ delay Delay ก็ คล้ายๆว่าเสียงดนตรีมาพร้อมกันครับผมแล้วก็สามารถดึง delay แต่ละช่องได้เลยครับนี่เป็นดึง delay แต่ละช่องได้เลยครับต่อมา low cut ครับ low cut ก็อยู่ในช่อง อี คิว เดี๋ยวผมไปเข้าไปดูในระบบ low cut ครับผมลิงก์คืออะไรลิงก์คือการรวมช่องสมมติว่าเราจะลิงก์ช่องหนึ่งกับสองรวมกันครับสมมติผมจะลิงก์ช่องหนึ่งช่องสองปุ๊บ ครับหนึ่งสองก็มารวมกันแล้วครับเนี่ยสามารถเล่นขึ้นได้พร้อมกันนี้ครับช่องลิงก์จะประมาณนี้ครับผมครับก็ผ่านไปหนึ่ง edit ครับ edit นี้ก็ผมบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนครับทุกคนเพราะว่า Mix X สามสิบสอง หรือ Mix Digital ครับมีฟังก์ชัน เยอะมากมายครับนี้ผมอธิบายแค่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยอธิบายครับติดตามเราชม edit ต่อไปก็ผ่านไป edit หนึ่งครับกับการใช้งาน Mix X สามสิบสอง ครับผมคุณครับผม